โอเคครับ เมื่อพัสดุมาส่งนะครับ เราก็ได้เปิดดู ก็จะได้อุปกรณ์ตามนี้ครับ เป็นกันตกแทนของเดิมนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็ตัวถาดที่จะใส่กล่องท้ายสัมภาระของเรานะครับ ตามรูปนี้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำตัวกันตกของ Honda Forza สามห้าศูนย์ นะครับ ก็คือถ้าเราจะใส่กล่องท้ายรถเนี่ย เดิมๆเนี่ยกันตกของ Honda Forza ก็ใส่ไม่ได้ มันต้องซื้อเปลี่ยนใหม่ ซึ่งผมก็ได้ตัวเหมือนกันตกอะเนาะ ได้มาใหม่ แล้วก็ในราคาไม่แรงมากนะครับ ราคาไม่เกินสองใบเทา แล้วผมก็ว่ามันใช้ดีก็เลยจะมาบอกต่อเพื่อนๆนะครับ ใครที่มีรถรุ่นนี้อยู่แล้วอยากจะใส่กล่อง แล้วยังมองหาตัว กันตกแบบนี้ก็ มาแนะนำตัวนี้ครับ เดี๋ยวมีวิธีติดตั้งให้ดูด้วยนะครับในคลิป เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนการใส่ก็ไม่ยากนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ทำการถอดของเดิมนะครับ ก็คือน็อตสี่ตัวด้านซ้ายด้านขวานะครับ ใช้ ลูกบล็อกหรือประแจเบอร์สิบสองนะครับ ด้าน ซ้ายก็คือหนึ่ง สอง ส่วนด้านขวาก็หนึ่ง สอง เป็นสี่ตัวนะครับ ก็จะทำการถอด มือจับหลัง ตัวเดิมออกครับ แล้วก็ขันตัวใหม่ลงไป พอขันตัวใหม่ลงไปเสร็จสองฝั่งนะครับ เราก็จะทำการขัน เราก็จะเอาตัวนี้นะครับ ชิ้นที่สองก็คือ ชิ้นที่จะวางกล่องสัมภาระของเรา มาขันก็คือยึดน็อตสี่ตัวเหมือนกันครับ หนึ่ง สอง ตัวนี้น็อตเขาแถมมาเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ เป็นน็อตหกเหลี่ยมทั้งสองฝั่งเลย นี่นะครับ ตรงนี้เป็นหกเหลี่ยมนะครับ หนึ่ง สอง ทีนี้พอเราขันได้ที่แล้วก็ย้ำให้มันแน่นครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัว กันตกเป็นอลูมิเนียมนะครับ ขึ้นรูปอลูมิเนียมนะครับ ไม่ใช่เหล็ก น้ำหนักก็เบานะครับ ไม่หนักมากมาย แล้วก็เป็นใช้สกรูน็อต นะครับ หกเหลี่ยม ขันยึด สี่จุด สำหรับใครที่จะนำมา ไว้ใช้เพื่อ เอาไว้เดินทางท่องเที่ยวนะครับ สวยๆแบบนี้เลย โอเคครับ